ถ้าพูดถึงสายอาคมทางด้านสายเหนียวคงไม่มีใครไม่รู้จักที่นี่ครับ วัดเขาอ้อหรือสำนักตักกศิลา ในการมาแช่ว่านมีคนเคยให้ลองไหมครับ
ก็ถีบลงมาเลยไอ้กลิ้งลงมาเลยสามคนสับก่อนปึ้ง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 
อุ้ย
ถีบลงเขาเนี่ยลงไปข้างล่าง
กิ้งลงไปนี่มีหินเต็มเลยนะฮะก็มีคนยืนรอข้างล่างไม่ได้รอช่วยนะ
รอซ้ำ
ฟันเลย
ใช่
แล้วเป็นไง
ถ้าเข้าก็ไม่อยู่มาถึงทุกวันนี้หรอกครับ มันอยู่ที่ใจให้คุณเชื่อมั่นคุณศรัทธาเคยโดนยิงมาเหมือนกันไม่เข้ายังเป็นรอยไหม้อยู่เหลือแค่นี้
ถ้ำนี้เขาเรียกว่าฉัตรทันบรรพตผนังถ้ำเป็นรูปเศียรช้างอยู่ด้วยชาวบ้านจะมาขอโชคขอลาภอยู่ตรงนี้
โอ้ใช่
รูปขอ
ตรงนี้เป็นเสียนช้างเลยอะ
แล้วเขาจะเห็นเป็นเลขที่ถูกก็ถูกจริง
เมื่อก่อนขุนพันธุ์มือปราบโจรร้ายเคยมานอนแช่อยู่ตรงนี้ครับ
ทางถ้ำเนี้ยจะมีทางลงไปเหมือนลงไปสุดแล้วก็เป็นวังพญานาคเลยทีนี้พระอาจารย์ปาลเดินทะลุไปหลังถ้ำได้
อันนี้คือจุดที่ไม่มีคนได้ถ่ายมากนะ
ไม่เคยมีรายการไหนเข้ามาถ่ายข้างในนี้นะครับ โอ้ยค้างคาวเป็นร้อยเลยครับ ต้องขอบพระคุณสายการบินแอร์เอเชียมากๆที่นั่งกว้างขวางบริการดีเยี่ยมแล้วก็ระบบรักษาความปลอดภัยในเรื่องของโควิดเนี่ยดีมากๆครับใครจะไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืม แอร์เอเชียครับ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่ผมณัฐผีมาประจำการเป็นที่เรียบร้อยครับวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดพัทลุงถ้าพูดถึงสายอาคมทางด้านสายเหนียวเนี่ยคงไม่มีใครไม่รู้จักที่นี่ครับวัดเขาอ้อหรือสำนักตักกศิลาเนี่ยเป็นตำนานเป็นหนึ่งในตำนานที่ถูกกล่าวขานมาในประเทศไทยวันนี้คุณผู้ชมไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงกับรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่ครับ สำนักตักกศิลา เขาอ้อ
สำนักวัดเขาอ้อจริงๆถือกำเนิดเกิดขึ้นเมื่อประมาณปีพุทธศักราชเจ็ดร้อยถึงประมาณแปดร้อยเนื่องจากในยุคนั้นคือพราหมณ์จากตักกศิลาของอินเดียได้ขึ้นสำเภาเพื่อที่จะเผยแพร่ศาสนาพราหมณ์ให้เจริญรุ่งเรืองในประเทศแถบอื่นบ้างก็เลยมาหยุดสำเภาอยู่ที่จังหวัดพัทลุงจังหวัดนครศรีธรรมราชก็เลยได้คัดเลือกพระภิกษุสงฆ์รูปหนึ่งขึ้นมาเพื่อที่จะให้สืบทอดต่อวิชาของพราหมณ์ เจ้าอาวาสในยุคแรกที่พราหมณ์ได้ถ่ายทอดให้ชื่อว่าพ่อท่านทองเป็นเจ้าสำนักยุคแรกแล้วเจ้าสำนักทุกรูปที่สืบทอดต่อกันมาทุกรูปเลยก็มีนามว่าทองทั้งหมดด้วยความบังเอิญหรืออย่างไรไม่ทราบจนมาถึงมีประวัติศาสตร์เป็นที่ยืนยันแน่นอนก็คือพ่อท่านทองหูยานพ่อท่านทองเฒ่าลูกศิษย์ที่สืบทอดต่อจากพ่อท่านทองเฒ่าหลังจากนั้นก็ไม่ได้มีนามว่าทองก็คือพ่อท่านปานปาละธัมโมเจ้าสำนักต่อจากพ่อท่านปานก็คือพ่อท่านกันหลังจากพ่อท่านกันได้มรณภาพแล้วก็มีพ่อท่านห้องซึ่งรักษาการต่อมาเจ้าสำนักปัจจุบันก็คือพ่อท่านเชียรซึ่งเป็นเจ้าอาวาสด้วยก็ถือว่าเป็นเจ้าสำนักไปในตัว
ตอนนี้ผมเข้ามานั่งกับพ่อท่านเชียรนะครับที่วัดเขาอ้อแห่งนี้นะครับซึ่งหลายๆคนน่าจะทราบกันดีในประเทศไทยว่าถ้าพูดถึงสายเหนียว ต้องมาที่นี่สำนักเขาอ้อในการ มาปฏิบัติหรือว่าในการมาแช่ว่านแช่ยามีคำแนะนำอะไรไหมหลวงพ่อว่าควรจะมายังไง
ถ้ามานี่ต้องมาติดต่อก่อนประมาณเดือน ธันวาต้องติดต่อพราหมณ์พราหมณ์เป็นผู้ทำวัดเขาอ้อนี่ต้องเข้ากับพราหมณ์เพราะเป็นสำนักพราหมณ์มาก่อน
ครับ
ตักกติลาเนี่ยคือของพราหมณ์เดือนสามขึ้นแปดเก่าก็จะเจนะวัน
ครับ
ทำพิธีบูรพาจารย์
ซึ่งเป็นงานเก่าแก่ดั้งเดิมที่ทำแบบขนบธรรมเนียมเดิมใช่ไหมครับหลวงพ่อ
กับผมกินเหนียวกินมันอยู่ประจำทุกปี
ผมอยากรู้อย่างนี้ครับถ้าสมมติว่าเดือนสามแล้วตำรับเขาอ้อแท้ๆคือจะเริ่มจากอะไรก่อนครับหลวงพ่อตามลำดับ
หนึ่งก็ต้องเตรียมคน
ครับ
คนที่แช่
ครับ
สองต้องหาเครื่องยา
ครับ
สามเครื่องบวงสรวง
อ๋อถ้าจะแช่ต้องโทรมาจองคิวเพราะว่าต้องหาว่านทั้งร้อยแปด
ทางพราหมณ์ก็ให้หมด
ครับ
แต่ว่าเราต้องออกตังค์
ครั้งหนึ่งเนี่ยแพงไหม
บอกก่อนไม่ได้สมุนไพรมันแป้งสมุนไพรมันตู้ถ้าว่ามาตั้งใจว่าจ้านี่มาเจน้ำว่านป้าเบียร์มาหมากก็ไม่ได้คนที่มาติดต่อก่อนนี่ถ้าบอกว่าไม่เบียร์ก็ยังเจได้
ถ้ามาเนี่ยคือถ้าไม่มีเงินเนี่ยแต่ถ้าติดต่อก่อนได้แช่แต่ถ้ามาเลทแล้วถึงจะมีเงินก็ไม่ได้แช่
วงเล็บไว้ว่าคนที่มาติดต่อก่อนแล้วที่ไม่มีเงินต้องมาอยู่วัดแล้วหาเครื่องยาด้วย
มาช่วย
ช่วยช่วยงานด้วย
มาช่วยก่อน
ช่วยงานด้วย
ช่วยงานก่อน
เออ
ความเชื่อของการกินเหนียวคืออะไรผมว่า
ว่ากินเหนียวกินมันแกน้ำว่านเรามีความเชื่อว่าสมัยก่อนนะ
ครับ
ว่ามีการอยู่ยงคงกระพัน แต่เดี๋ยวนี้ถ้าผู้ที่ปฏิบัติได้อาจจะมี
อ่าฮะ
แต่พบว่าหน้าปฏิบัติไม่ได้ถ้ารักษาที่หน้าไม่ได้ก็จบ
คือคนเมื่อก่อนเขารักษาศีลได้ถูกไหมหลวงพ่อ
ใช่แช่ตอนนี้ก็เผื่อโรคภูมิแพ้อะไรต่างๆทุกอย่างแหละในร่างกายเรามีส่วนไม่ดี
ครับ เขาเรียกว่าปรับสมดุลในร่างกายป่ะ
เออ เออใช่
ใช่ไหมวิธีการคือยังไงกี่คำหลวงพ่อ
คนละสามคำ
คนละสามก้อน
เออต้องนั่งยองยองนั่งหลวงพ่อคูณนะอืม
เพราะอะไรอะครับ
มันว่าปิดตูปิดตาปิดตะวันทั้งเก้า
ปิดทวารอ๋อเหรอในขณะนั้นหลวงพ่อก็จะมีการบริกรรมคาถาไปด้วย
ก็ต้องบริกรรมคาถา
เป็นคาถาที่สืบต่อกันมา
ใช่
ทีนี้มีข้อห้ามไหมหลวงพ่อมีไหมครับหลวงพ่อ
ก็มีมีมี
ข้อห้ามอะไรบ้างครับ
คือห้ามกินผักหลาปลาคลาน
ผักล่าคืออะไรหลวงพ่อ
ผักล่าคือสมมุติผักที่เอาไปกินกับแหนมกับอะไรนะเอาไปสั่งอาหารมาโต๊ะหนึ่ง
ครับ
แล้วเขาเอามามันตั้งอยู่วันนี้แล้วเราไปดับไม่ได้แล้วนะนี่มันล่าออกแล้ว
อ๋อถ้าเราวางอย่างเงี้ยโอเคได้
ใช่
วางในจานได้แต่ถ้าวางออกมาอย่างเงี้ยนี่คือผักล่าแล้ว
เออ เออ
นี่คือหนึ่ง
หนึ่ง
ปลาคานแหละครับหลวงพ่อ
ปลาดุกก็หั่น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 
อ่าเป็นบ้าง
เออหั่นไม่ขาดนะยังเป็นตัวอยู่
ๆครับ
กินไม่ได้
อ๋อต้องหั่นเป็นบ้องบ้องป้อง
ต้องหั่นให้เป็นบ้อง
และอะไรอีกครับหลวงพ่อ
ราวพระธรรมเธอไปขึ้นรถเมล์ของพยานอยู่อย่างเนี้ยเข้า
ลอดใต้มือเขา
เข้ามาเออนั่นแหละ
โอ้ห้ามลอดด้วย
ข้ามเขาไม่ได้
เออ
คือมีข้อห้ามเยอะนะ
ใช่หนักสุดคือข้อสามผู้ที่แช่น้ำว่านมีเมียได้มีลูกได้แต่ห้ามนอนกับผู้หญิง
เอ้าแล้วจะมีลูกไงอะหลวงพ่อ
นอนนอนร่วมกันแต่ตอนทำงานก็ไม่ได้ห้าม
ครับ ทำงานหมายความว่าปฏิสัมพันธ์กัน
เออ
ได้
ได้
อ๋อ
ที่เขาไม่นอนร่วมกันใช่ไหมเผื่อเธอนอนอยู่ผู้หญิงเอาตีนมาละไป
อ๋อ
ไป ยกตัวอย่างขุนพันธุ์แกมีลูกเยอะแต่ว่าแกไม่เคยนอนกับเมียคำว่านอน
ครับ มีคนที่ผิดข้อสามที่หลวงพ่อบอกเมื่อสักครู่เนี่ยถ้าผิดแล้วเขาบอกว่าจะมีน้ำว่านไหลออกมา
น้ำมันเนี่ยมันซึมอ่ะตัวมันเมือกอ่ะมันออกไปเรื่อยๆแต่อยู่อย่างนั้นแหละ
ถ้าคนรักษาได้ข้อห้าม ก็อยู่อย่างนั้นอืมก็อย่างที่บอกก็คือใครที่อยากจะมาอาบน้ำว่านกินมันกินเหนียวก็สามารถติดต่อมาทางวัดได้ก่อน
ได้
ตรงนี้เป็นตำนานที่สืบทอดมาจากรุ่นสู่รุ่นแล้วก็โอ้โหมีประวัติมาอย่างยาวนาน ตอนนี้เราอยู่กับหมอป้อมแล้วก็อาจารย์กุลนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ทั้งสองท่านนะครับเป็นศิษย์ของเขาอ้อแห่งนี้ ด้วยความที่ผมเพิ่งจะมาครั้งแรกก่อนอื่นเราต้องไปตรงไหนก่อนครับ
ได้ได้ มาที่บูรพาจารย์ก่อนเลย
อ๋อตรงนี้ก่อนเลย
ครับ
ใช่ครับ
ตรงนี้คือ
ตรงนี้คืออัฐิของบูรพาจารย์สายเขาอ้อหมดเลยฮะ
ครับ เหรอฮะผมแปลกใจดูตามข้อมูลทำไมเจ้าอาวาสวัดเขาอ้อต้องมีคำว่าทองนำหน้า
ก็แปลกกันนะอดีตที่ก็ว่ามีทองหน้าถ้ำทองในถ้ำ
อ๋อ
พรมทองชัยทอง
อืม แล้วก็มาที่ยุคที่ว่าเขาบันทึกได้ก็อาจารย์ทองหูยาน แล้วก็อาจารย์ทองเฒ่า
ครับ อ่า
ก็ต่อมาทีนี้
องค์นี้คือพระอาจารย์ทองเฒ่าถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ทองเฒ่า
และองค์นี้แหละครับ
อันนี้เป็นอาจารย์เอียดครับซึ่งเป็นลูกศิษย์อาจารย์ทองเฒ่าเหมือน
อืม
อ่
กัน
อืม
าแล้วก็ตรงนี้อาจารย์ปาน
อาจารย์ปาน
ใช่ครับ
นะพอมาถึงตรงนี้เราก็จะเห็นเหมือนกับเจดีย์
ใช่
บรรจุอัฐิธาตุ
บรรจุอัฐิ ของเจ้าวาด
เหรอผม
ตั้งแต่อดีตมาเลยครับ
ผมต้องไหว้พระประธานก่อน
ใช่
แล้ว
ครับ
ใช่ครับ
ก็มาไหว้ที่นี่เดี๋ยวขอ
ครับครับ
ใช่ครับ
อนุญาตไปมาลาไหว้ครับคุณผู้ชม
ครับ
เอาเลยครับ
นะครับ พอไหว้สักการะเสร็จแล้ว แล้วสิ่งหนึ่งที่คนทั่วไปขอบนบ้างก็มี
มี
ส่วนใหญ่บนเรื่องอะไรครับ
เรื่องขอขั้นขอตำแหน่งอะไรเงี้ยก็มีเหมือนว่าลูกหลานก็จะไปสอบตำรวจเจ้าหน้าที่อะไรเงี้ยสอบนายร้อยก็มาที่นี่
อ๋อ ครับ ครับ ก็มาที่นี่
ส่วนมากครับ
ส่วนใหญ่มาแก้บนด้วยอะไร
หัวหมูกับน้ำจันทร์
ครับ อ๋อ
หรือว่าน้ำตาล
น้ำตาลเมา
อ่า
ครับ
เหรอฮะ
ใช่ครับ
ก็แล้วแต่บนเลย จะเรื่องอะไรก็ได้
ใช่ครับ
มาไหว้ตรงนี้แล้วไปตรงไหนต่อครับ
ก็ ถ้ำฉัตรทันบรรพต
โอเค
ไปดูครับ
ถ้างั้นเชิญเลยครับนำผมไปได้เลยฮะ
ครับ ได้ครับ
ถ้ำฉัตรทันบรรพต
บรรพตครับ
แปลว่าอะไรครับ
ถ้ำนี้มันเหมือนฉัตรทันก็ช้างบรรพตก็คือภูเขาผนังถ้ำเป็นรูปเศียรช้างอยู่ด้วย
เหรอ
แล้วก็ชาวบ้านจะมาขอโชคขอลาภอยู่ตรงนี้เหมือนกัน
นี่นะ
ครับ
ครับ
เห็นอาจารย์บอกว่าถ้ามองในมุมสูงเนี่ยภูเขาลูกนี้ก็จะเหมือนเป็นช้างหมอบอยู่
ช้างหมอบใช่
ใช่ครับเป็นรูปช้างหมอบ
เหรอฮะ ไปเชิญเลยครับ
ครับครับ
เนี่ยตรงนี้หมอท่านบอกว่าด้านในเนี่ยสามารถขอโชคลาภได้
มันที่มาแปลกว่าชื่อแล้วก็เพิ่งมาเห็นเนาะว่าเป็นเศียรช้างอย่างเงี้ย
ไหนครับ
นี่ครับเมื่อก่อนพื้นนี่มันลึกนะ
อ๋อ
คนจะมองไม่เห็นว่าเป็นเศียรช้าง
เดี๋ยวนะ หมายความว่าตรงนี้เมื่อก่อนลึกกว่านี้อีก
ใช่เขามาถมครับ
ใช่ใช่ครับนี่คือถมขึ้นมา
อืมถมแล้วก็
ถมมาเยอะเลยอะครับ
ใช่
ขึ้นมาเพราะก็มาเห็นเป็นเศียรเลย
เดี๋ยวนะโทษนะครับ โทษนะครับ
เขาจะลูบครับลูบ
ตรงนี้เป็นเศียรช้างเลยอะ
แล้วเขาจะเห็นเป็นเลขอะไรก็ตามภาษาของเขานะแล้วก็ที่ถูกก็ถูกจริง
เนี่ยถ้ามองจากรูปนะครับ ตรงนี้จะเป็นเศียร ตรงนี้เป็นลูกตา
ใช่
ตรงนี้เป็นงวง ดันเป็นลายแบบงวงจริงซะด้วยในใครแวะมาที่วัดเขาอ้อแห่งนี้ก็ลองเข้ามาดูแต่อย่ามาขีดเขียนอะไรนะ
ครับ
ไม่เอานะ มือบอลไม่เอานะ
<laughs> รูปรูปได้รูปได้
รูปได้อะไรได้
รูปได้
นะครับขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ด้วยนะครับ
<laughs>
ตรงนี้แล้วยังไงต่อครับ
แล้วก็นี่คือพระบางองค์เขาเรียกว่าทองหน้าถ้ำอะไรเงี้ย
ถ้ำนี้เป็นถ้ำเก่าแก่เขาไว้ประกอบพิธีอะไรอะครับ
เก่าแก่ครับ เชว่านยาก็ที่นี่เหมือนกันนะมี
ใน
แช่
รางว่าน
อดีตในอดีต
รางเชว่านก็อยู่ที่นี่แต่ได้บูรณะแล้วเนี่ย
อุ้ย เมื่อก่อนเขานอนแช่ว่า
นี่นี่ข้างล่างข้างล่าง
อยู่ตรงอ๋อข้างล่างนี่เหรอครับ
นี่ใช่ๆ
ใช่ครับอันนี้ที่เดิมเลยนะ
ที่เดิมเลยเหรอครับ
ครับแต่ว่าบูรณะแล้วอาจารย์ไข่เขามาแช่รอบหลัง
อาจารย์ไข่มาริวน่า
มาเรือนหน้า
ใช่
เห
กับเอก
ใช่ครับ
รอ
อัคคี
มาแช่ในเรือเลย
เรือ
ครับ
นอกจากอาจารย์ไข่แล้วแล้วบ่อเดิมบ่อเนี้ยขุนพันธุ์เคยมานอนแช่ไหมครับ
ตั้งแต่ก่อนที่จะบูรณะขึ้นมา
อืมเพราะว่า
คาดว่าจะเป็นจุดจุดนี้ที่ท่านแช่
ใช่
โอ้ยเป็นบุญมากได้มาเห็น
<laughs>
ลองนึกภาพฮะย้อนกลับไปไม่รู้กี่สิบปีอะขุนพันธุ์มือปราบโจรร้ายเคยมานอนแช่อยู่ตรงนี้ครับสายวิทยาคมสายเขาอ้อนั่นเอง
อันเนี้ยเก่า อืม ครับ
ครับ
นะพอเข้ามาก็จะเจอเป็นรูปปั้น
และนี่เขาเรียกว่าตาหลวงยก
เป็นศิษย์ใกล้ชิดของพระอาจารย์
ใช่
ครับ
ปาล
คนข้างนอกอาจจะไม่ค่อยรู้จัก
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แต่คนข้างในรู้จักท่านดี
ลูกหลานก็ยังมี
อ๋อเหรอครับพระอาจารย์ยกนะที่วัดเขาอ้อแห่งนี้ในนี้ก็จะเป็นเหมือนโถงเนาะ
ครับ <laughs> ครับ
ไว้ประกอบพิธีเหมือนกับปลุกเสกพระอาจารย์กุลตรงนี้น่าจะเป็นปู่ฤาษี
ครับ
มีดั้งเดิมเลยป่ะครับ
ที่คณะ ส่วนใหญ่จะเป็นที่คณะผู้ศรัทธา
ไม่ไม่
เขามีจิตศรัทธานำมา
อืม
อ๋อ
ถวายครับ
ตรงนี้ผมมาสะดุดตาตรงนี้เลยผมชอบนี่ฮะ
เขาพามาถวายเงินนะเป็นหนังอะ
พ่อแก่เดินดง
ใช่ครับ
ครับ
ซึ่งเป็นหนัง
เป็นหนังแกะ
หนัง
หนังแกะ
แบบหนังตะลุง
สวยมากโอ้ยสวยจริงๆในนี้ก็จะมีพระพุทธรูปพระพุทธรูปเปิดโลกนะครับ
มันจะมีมือลงมือแค่ไหนอะไรเงี้ยแต่นี่สุดเลย
ผายมืออย่างนี้เขาเชื่อกันว่าถ้ามาไหว้ขอจะได้ขจัดปัดเป่าให้เปิดธงเปิดทาง
ครับ
เนี่ยให้ให้เจอแต่สิ่งดีๆพอพ้นด้านบนมาตรงห้องโถงกลางก็ลงมาตรงนี้เขาเชื่อว่าเป็นเหมือนทาง
ทางลง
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 ใช่ครับ
ไปวังพญานาค
เหรอ
ครับ
ครับ
ภาคใต้มีพญานาค
ทางถ้ำเนี้ยจะมีทางลงไปเหมือนลงไปสุดแล้วก็เป็นวังพญานาคเลยทีนี้
เหรอ
ครับอดีตนะเขาว่าอย่างนั้น
แล้วมีใครเคยลงไปป่ะครับ
แต่พระอาจารย์ปานที่เขาเล่ากันว่าเดินทะลุไปหลังถ้ำได้แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้เปิดแล้วปิดเพราะไม่มีใครได้เดินไปเลย
อืม ผมขอลงไปดูหน่อยได้ไหม
ได้ได้ครับ
ได้
ตรงลงดีๆนะเพราะว่าเป็นทางต่างระดับ
เมื่อก่อนเพราะพระอาจารย์ปานเขาจะเดินบิณฑบาตเขาจะเข้าทางนี้เลยเขาเนี่ยครับ
แล้วฝั่งนู้นคืออะไรอะครับ
เขาเรียกว่าเขาอ้อแล้วก็มีเขากลาง และเขานุ้ย
อ๋อ
มันมีสามเขา
ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับพญานาคเลย
บางคนมาไหว้ขอโชคขอลาภกัน แล้วก็มีโชคมีลาภประสบความสำเร็จกัน
อืม
ก็เลยเอามาสร้างถวาย
ส่วนมากเขาจะมานั่งทำสมาธิกันตรงนี้ด้วย
ถ้าถัดจากตรงนี้ไปซึ่งตอนนี้ทำเป็นเหมือนกับกรงเหล็กกั้นเอาไว้แล้ว
อ่า กั้นไว้ไม่ให้
ครับ
เพราะบาง
คนเข้า
กลัวคนเดินไปเนอะ
ครับแต่เป็นห้องโถงใหญ่เหมือนกันนะ
ลองดูลองดูลองดูซิ
มันมีไฟได้นะ
อันนี้คือจุด
อืม
ที่ไม่มีคนได้ถ่ายมากนะ
เหรอ เอาสิสิเอาสิถ้างั้น
อืม เพราะเขาจะมาเอาดินที่ท้องถ้ำเนี่ยไปทำสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะ
ไปได้อุ้ยเราเราจะเหยียบได้ใช่ไหม
ได้ไม่เป็นไรฮะ
ไม่เคยมีรายการ
การไหน
อืม
ไหนเข้ามาถ่ายข้างในนี้นะครับ
เนี่ยเนี่ย
ผมขออนุญาตนะครับ โอ้ย
มันเป็นโถงใหญ่ไปเลยฮะแต่ยังไม่เปิด
ขออนุญาตนะครับ
ลองส่องดูฝั่งโน้นนะ
อุ้ย
มันห้องโถงใหญ่ครับและที่เขาบอกว่ามันจะเดินทะลุกันยังไม่มีใครกล้าเดินเลย
ถ้าไปตรงนั้นเขาจะมีอะไรครับจะเห็นอะไรครับ
ก็มันเป็นหินอย่างเงี้ยแหละครับมีรอยขุด
ผม ผมเดินไปดูได้ไหมผมเดิน
ขี้ค้างคาวได้ครับลองดูครับ
ขอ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 อนุญาตนะครับถ้าถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับ
มันจะขึ้นสูงขึ้นไปอีกนะ
นี่ครับเป็นทางขึ้นมาเลยครับ ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ โทษนะครับ นี่ฮะ โอ้โหค้างคาวเป็นร้อยเลยครับค้างคาวเยอะมาก คนละโลกกับข้างนอกเลยอ่ะ
ใช่
บันไดขึ้นข้างบนคิดว่าทางต่อไปน่าจะเข้าตรงนู้น ความรู้สึกตอนนี้มันมีความรู้สึกว่าเป็นถ้ำที่มีมนต์ขลังมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัว
ใช่
ซึ่งผมอธิบายเป็นคำพูดไม่ถูก
ในอดีตเขาก็มีความเชื่อกันว่าบูรพาจารย์ในอดีตท่านก็ได้เข้ามาศึกษาวิชากันด้านในนี้
เป็นบุญกับรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่มากนะครับที่วันนี้ได้เดินเข้ามาถึงข้างในซึ่งเป็นส่วนที่ไม่เคยมีรายการไหนได้เข้ามาถ่ายถึงขนาดนี้นะครับแล้วเราได้มาเห็นบรรยากาศข้างในแห่งนี้สงบไม่ได้ร้อนไม่ได้อึดอัด
ครับ
รู้สึกแบบมันโปร่งๆไปหมดแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเดินมาในนี้ไม่ควรหยิบจับอะไรออกไปเด็ดขาดนะแม้แต่หินก้อนเดียวก็ไม่ควรถูกไหมครับอาจารย์
ครับ
หลังจากที่เราเข้าไปในถ้ำฉัตรทันบรรพตเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ต้องไปหาต้นจุดกำเนิดของการนอนแช่ว่าน อาจารย์กุลบอกว่าใครไปใครมาก็จะขึ้นทางนี้
ใช่
ใช่
หมด
ใช่
แล้วก็ตรงนี้จะมีอ่างแช่ว่าน
เป็นรางเดียวเขาเรียกจะเรียกว่า
รางเดียว
อ๋อรางเดียว
ราง ใช่
เราคุยไปด้วยไหมแล้วเดินไปด้วยไหมไป
เอาไปอะ
ได้
ขึ้นทางนี้ละกันเป็นทางหลักสำนักเขาอ้อนี่มีมันช้านาน มีทั้งศิษย์ที่เป็นพระสงฆ์
ครับ
ศิษย์ที่มีทั้งเป็นฆราวาสด้วย
ครับ
อย่างนี้เขามีแตกไปแต่ละสายไหมฮะ ไปตั้งที่อำเภอนี้จังหวัดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็มีบ้างครับมีบ้างใช่เพราะ
มีบ้าง อย่างเช่นวัดรอบๆนี้มีไหม
ที่ว่าเป็นเหมือนกับตัวแทนกันเลยก็จะมีวัดดอนศาลา
อ่า
วัดบ้านสวนเป็นวัดหลักๆเลยปัจจุบันยังประกอบพิธีอยู่
ครับ เหมือนเป็นตำราเดียวกันป่ะฮะอาจารย์
เป็นตำราเดียวกันครับ
ตำราเดียวกัน
ใช่เรียกว่าง่ายๆคือที่นี่จะเป็นขุมวิชาใหญ่ใครถนัดด้านไหนส่วนใหญ่ก็จะเอาวิชานั้นๆไปประกอบ
อืม ครับ แล้วถ้าสมมุติว่าคนที่ไม่สามารถเดินทางมาถึงที่นี่ได้อะไม่สามารถที่จะมานอนแช่ยาได้ มีทางอื่นไหม
ไม่มีแล้ว
ก็ไม่มีอะไรเท่านี้แล้วก็
อืม
ถ้า
แขวนพระเอาเอาพุทธคุณ
แขวนพระ <chuckles>
ใช่
อืม ตอนนี้เดินขึ้นมาถึงรางที่ไว้แช่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะบูรณะใหม่ป่ะฮะ
ใหม่
ครับบูรณะใหม่
นะครับมีการทำรางใหม่อะไรใหม่
ๆที่เดิมเหมือนกัน
มีหลังคาคลุม ตรงนี้จะมีอะไรด้วยอะครับ
ต้มยาตรงนั้น
อ๋อจะต้มยาตรงนี้
ใช่ใช่ครับ
ตรงนี้ก็พระอาจารย์เขาเจริญพระพุทธมนต์ให้ไปพร้อมกัน
อ๋อ
ตอนเวลาแช่ว่าน
อ๋อ ในระหว่างแช่ว่านจะมีการเจริญพุทธมนต์ด้วย
ก็ ต่อก่อนจะลงฮะ
ใช่ครับ
ก่อนจะลงกับขึ้น
วันที่มีการแช่เริ่มจากอะไรก่อนนะครับ
หลักๆเลยก็คือต้องเตรียมว่านยาเลยที่สำคัญที่สุดพอหลังจากนั้นมาก็นำว่านยามาลงอักขระเลขยันต์ตามตำราที่สืบทอดกันมา
เตรียมว่านยาอืม เหรอ โอ้
อืม
แล้วถึงจะนำยาเนี่ยลงใส่ปี๊บใส่ถังเพื่อจะต้มเอาน้ำยาออกมาเพื่อที่จะมาเติมลงใน
อ่าฮะ ครับ
อืมลงในนี้อีกที
นี้ให้ได้แช่กัน
ครับ
ในนี้ก็จะมีว่านสด
สดๆเลย
รองรางใช่รองรางไว้
แล้วพอเสร็จปุ๊บ พอถึงวันที่จะต้องมานอนแช่ว่านยาเนี่ย ก่อนอื่นก็จะมีพระมาเจริญพุทธมนต์ก่อนแล้วก็ต้องอยู่
ครับ
ต้องครบ
อย่างเงี้ย อยู่ในเนี้ยสามวันเจ็ดวัน
ครับ
ปวดหนักปวดเบาก็ค่อยลุกไป
ครับ
ใช่
เสร็จปุ๊บก็กลับมาใหม่
การขึ้นก็จะต้องมีอาจารย์ฝ่ายฆราวาสเป็นคนพาขึ้น
อืม
อยู่ๆขึ้นเองได้ไหม
ไม่ได้สิต้องมีอาจารย์เป็นคนพาขึ้น
อืม
เพราะอะไรถึงไม่ได้
พาลงเพราะว่ามันมีระเบียบขั้นตอนกฎ
จะลงก็ต้องมีอาจารย์จับมือลง
ใช่ครับ
อืม
จะขึ้นก็ต้องมีอาจารย์จับมือขึ้น
ใช่ครับ
ไม่ใช่พละการอยู่ๆไม่ไหวแล้วลุกพรวด
ไม่ได้ต้องต้องแจ้งบอก
ไม่ได้ พอตอนลงไปแช่ในน้ำว่านแล้วเนี่ยนะฮะ ในนี้น่าจะไม่ได้แช่แค่คนเดียว
ครับ
อืม
ก็ประมาณห้าคน
ห้าคนเจ็ดคนเก้าคนอะไรอย่างเงี้ย
สามารถคุยกันได้ไหมบอกพี่เป็นไงมั่ง
อืม ไม่ได้
ห้ามคุย
ใช่ครับ
ห้าม
แล้วทำอะไรอะครับ
ก็นอนภาวนานอนกำหนดจิตภาวนาก็จะมีคำภาวนาให้อย่างเช่นมะอะอุหรือคาถาอะไรบางบทนอนภาวนา
นอนแช่อย่างเดียว อืม อืม
ก็ภาวนาอย่างนั้นไปมะอาอุมะอาอุเคยมีคนที่ไม่ทำแบบนั้นไหม
ไว้ ใช่ครับ มันไม่มีประโยชน์ถ้าพูดอย่างเงี้ยคือคนเขาตั้งใจที่จะมา
เออ
อ๋
แล้ว
เสียตังค์ฟรี
อ
จุดประสงค์คือเขา
อืม
ตั้งใจที่จะมาแช่มาทำ
อยากเอาให้เต็มที่
ใช่ครับ
อยากมีของดีกลับไป
ใช่ครับ
นะครับในการแช่แต่ละครั้งนี่ก็จะเหมือนกับรักษาโรคปรับสมดุลในร่างกายแล้วก็เกี่ยวกับโรคผิวหนงผิวหนัง
ใช่ ใช่โรคผิวหนัง
อืม
โรคอะไรพวกเนี้ย แก้ปวด
แต่
อ๋อ
แก้เมื่อย เคล็ดขัดยอก
แต่เมื่อเวลานอนแช่ อ่า สัก สองสาม ชั่วโมง หรือว่าวัน สองสาม วันหลัง มันจะเริ่มขมในคอหมดแล้วนะ
เพราะว่า
เพราะว่านยามันซึมเข้าไป
เพราะว่า เข้า
แล้วทำไงครับก็ต้องทน
กินอยู่อย่างนั้นแหละ <laughs> เออ
มันเข้าทางผิวหนังเลยไง
นะฮะ
มันจะขมคอเลย
เคยมีคนที่แช่นานสุดไหมครับ
เต็มที่ก็คือ เก้า วันในอดีต
เก้าวัน
เนื่องด้วยทุกวันเนี่ยหนึ่งเลยคนเราต้องทำงาน
เดี๋ยวนี้ไม่มี
ลางาน เจ็ด วัน เก้า วันเนี่ย
ก็ก็ก็แย่แล้วนะ
เป็นไปไม่ได้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเหลือกันแค่
อืม
ห้า วัน สาม วัน
ครับผมเคยได้ยินมาว่าในการทำพิธีเนี่ยของสายเขาอ้อเขาบอกว่าบางพิธีพระสงฆ์ไม่สามารถทำได้บางพิธีฆราวาสไม่สามารถทำได้เพราะอะไรครับ
หนึ่งเลยเป็นเรื่องความเหมาะสมเป็นหลัก
ใช่มัน
อื
เลย
มันแยกเหมือน
ม
จะให้พระ
หน้าที่
ครับ
สงฆ์ออกมายืนอ่านองค์การบวงสรวงมัน
อืม ใช่
ก็ไม่ควร
ก็ดูไม่งาม
ใช่พระนั่งเสกฆราวาสก็ทำไป
ใช่
อาจารย์เปลี่ยนแกก็ทำอยู่ พระก็เจริญพุทธมนต์ไป
พอเวลาแช่เสร็จแล้วเขามีลองไหมชักมีดมาฟันเลยมีไหม
ในสมัยอดีตคือพระอาจารย์ปาลปาลธัมโมท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสอดีตเจ้าสำนักที่นี่พอหลังจากแช่เสร็จปุ๊บขึ้นมากินเหนียวกินมันเรียบร้อยขึ้นมาปุ๊บอาจารย์ก็ผลักลงเลยถีบลงถีบลงเขาเนี่ยลงไปข้างล่างคนรอดักใช่
ครับ ครับ ชันนะ คือคือถีบลงไปเลย
ถีบลงเลย
ก็กลิ้งลงไปแล้ว
ใช่ คนรอฟันเนี่ยอยู่ข้างล่าง
มีหน่วยซ้ำอยู่ข้างล่างด้วยหมายความว่าพอขึ้นมาปุ๊บกินเหนียวกินมันแล้ว
<laughs> ใช่หลังจากเสร็จพิธีเรียบร้อย
ก็ต้องมายืนผมว่าผมว่าน่าจะอยู่แถวนี้แหละอะ
<laughs>
ถูกไหมคือมายืนแถวนี้พระอาจารย์ปาน
ใช่
อืม
ท่านก็เอาพูดง่ายๆถีบส่งเลย
ถีบ ถีบลงเลยเสร็จเรียบร้อยแล้ว
กลิ้งลงไปนี่มีหินเต็มเลยนะฮะ
ครับ
แล้วก็มีคนยืนรอข้างล่าง
อืม
ใช่
ไม่ได้รอช่วยนะ
<laughs>
มีด
รอซ้ำ
รอซ้ำ
ฟันเลย
ใช่
แล้วเป็นไง
โอ้ยถ้าเข้าก็ไม่ดังอยู่มาถึงทุกวันนี้หรอกครับ
ไม่เข้าฮะ ไม่เชื่อต้องเชื่อสิเอาแต่ทีนี้ไม่มีนะไม่มีถีบลงไปนะ
<laughs> ไม่มีอะไรเดี๋ยวนี้
ไม่มีสองท่านนี่เป็นศิษย์ของเขาอ้อเลยจะมีคาถามีสิ่งไหนที่แบบเราจะติดตัวของเราไว้ตลอดเวลาไหม
หนึ่งเลยผมมองว่ามันอยู่ที่ใจก่อน
อ่า
ให้คุณเชื่อมั่นคุณศรัทธาคาถาแต่ละบทไม่จำเป็นต้องยาวอยู่ที่คุณมั่นใจแค่ไหนเองอย่างการภาวนาเนี่ยแม้แต่อาจารย์ที่ท่านสืบทอดกันมาบางทียังใช้คาถาแค่สามตัวมะอะอุถ้าคนใช้มั่นใจมันเกิดมันก็ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังหมด
อืม อืม อืม
เคยเจอตัวเองไหม
ผมก็เจอเราก็ยังวัยรุ่นนะนะโลดโผนโจรทะยานมีทะเลาะเบาะแว้งอะไร
อืม <chuckles>
ครับ
กันบ้างก็เคยโดนยิงมาเหมือนกันใช่
ครับ แล้ว แล้ว
ไม่เข้า
ตรงไหนครับ
อือฮึ
หน้าอกเลยผมโดนยิงกลางอกเลย
มีรอยอยู่ไหมอาจารย์อุ้ย
ผมก็โดนมาหลายปีแล้วนี่ยังเป็นรอยไหม้อยู่เหลือแค่นี้
อืม
โดนยิง
ใช่เป็นรอยไหม้
โดนเสร็จปุ๊บลุกขึ้นมาจับ
โอ้ยจุกยังลุกไม่ขึ้นด้วยพอยิงเสร็จปุ๊บเขาก็หนีกันแล้วผมยังนอนจุกนอนโอดโอยอยู่เลย
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่าแล้วอาจารย์เชื่อว่าเป็นพุทธคุณของ
ใช่หนึ่งเลยก็เป็นพุทธคุณสองเลยก็คือเรื่องคุณงามความดีอะไรอย่างเงี้ยที่เราปฏิบัติที่เรารักษามามันก็เป็นสิ่งที่ช่วยเหลือเราในยามที่เรา
เกิดวิกฤตใช้คำนี้ได้ไหม
ใช่ใช่ครับ
โดนกลางหน้าอกเลย
ใช่
ตอนนั้นคิดว่าไงพอโดนปั๊มล่วงแล้วรู้สึกยังไง
ผมมั่นใจนะผมเห็นปืนผมก็สู้
อืม
เออตอนนั้นนะ
<laughs> ใช่ใช่
อันนี้หนูน้องๆหนูไม่ควรนะไม่ควรนะไม่ควรนะเชื่อ
ใช่ เชื่อเชื่อ
แล้วของคุณหมอครับ
อ่าผมอยู่ในวัดเลย
ไม่เคยมีประสบการณ์กับตัวเองแต่เชื่อว่าที่นี่
อืม อืมไม่เคยมี ดี
ศักดิ์สิทธิ์
เลยอยู่ที่นี่เลย
อืม เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้พระบรมสารีริกธาตุด้านบนนู้น
ครับ
นะครับเดี๋ยวหมอป้อมมีงานข้างล่างก่อน
ข้างล่างอีกครับ <laughs> อ๋อครับครับครับอ่าโชคดีครับ
ถ้างั้นผมขออนุญาตลาตรงนี้เลยแล้วกัน ขอบพระคุณมากๆครับ
ครับครับ
ครับครับสวัสดี
ขอบพระคุณ
สวัสดีครับ
ครับ
มากครับขอบใครมาที่วัดแห่งนี้เจอหมอป้อมแน่นอนให้หมอป้อมพาเที่ยวได้นะ
อ๋อครับสวัสดีครับ <laughs> ได้ได้
ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณ
ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
มากครับ
สวัสดีครับ
ไปเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปด้านบนกัน
โอเคครับ
จานไหวไหมเนี่ยเอาจริง
ครับ
ไหวโอ้สบายมาก
นิด
ๆหน้าซีดๆ
ครับ
เดียวแล้ว
แล้วนะ งั้นในระหว่างทางที่เดินขึ้นมาก็จะเห็นเหมือนกับต้นว่านเต็มเขาเลยนะฮะว่านเหรอครับ
ต้นว่านยาทั้งหมดเลยครับ
ด้านนี้จะเป็นเหมือนกับพระพุทธบาทจำลองด้านนี้ก็เป็นพระที่ประชาชนแถวนี้
รอยพระพุทธบาทจำลอง ฟัง ใช่ครับ
มาช่วยกันสร้างแล้วก็บรรยากาศข้างบนเย็นมากถ้ามองจากตรงนี้นะครับจะเห็นวิวที่พัทลุงเลยครับตรงนู้นจะเป็นภูเขาทอง
ใช่ครับจะเป็นวัดภูเขาทอง
วัดภูเขาทองถูกไหมครับนี่ไม่ใช่ภูเขาทองไม่ใช่มีแค่กรุงเทพนะที่พัทลุงนี่ก็มีใครจะไปใครจะมาผมว่าสะดวกหลายทางขอบคุณอาจารย์
ครับ
ที่วันนี้พาเรามาชมหมดทุกสิ่งทุกอย่างขอบพระคุณมากๆครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะลากันไปด้วยคลิปบรรยากาศในจังหวัดพัทลุงแห่งนี้แล้วก็ที่สำนักเขาอ้อแห่งนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อคุณผู้ชมเนี่ยจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปของรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่ด้วยเดี๋ยว อี พี หน้าจะพาไปไหนนั้นไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงแต่อยากจะบอกว่าสุดจริงๆวันนี้ผมแล้วก็ทีมงานต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะสวัสดีนะครับ ที่หยุดนี่ไม่ใช่อะไรนะผมเหนื่อย
ใช่ครับเหนื่อยเหมือนกันเหมือนกัน
เหนื่อย เหนื่อยที่หยุดคุยเนี่ย ในหัวพี่อยากคิดถามอะไรต่อดีวะ ไปเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปด้านบนกัน
โอเคครับ
จานไหวไหมเนี่ยเอาจริงๆหน้า
ไหวโอ้สบายมากครับ
นิดเดียวแล้ว
ซีดๆแล้วนะ
<laughs>
ไหวนะไหวนะ
คือห้ามกินผักหลาปลาคลาน
ผักอะไรนะพ่อ
ผักล่า
ผักล่า
เออ
ผักล่าคืออะไรยกตัวอย่างเช่น
ผักล่าปลาคลาน
ปลาคานปลาคานนี่คือปลาตีน
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยว ฟังหน่อยฟังก่อน ปลานึ่งมวยชอบไหม
อุ้ยอร่อย
เออนั่นแหละ